รุ่นสาวรุ่นหนุ่มแล้วนะคะว่า เลือดนะคะของคนลับแลนี่มันเข้มข้นเหลือเกิน เพราะว่าพี่ๆได้จัดได้ดี
มาแล้วมาแล้วมาแต่ของเขาแต่ว่ามาแล้วล่ะ โอ้ย ฮ่า
บรรยากาศอบอุ่นนะคะเรามีบายศรีเป็นสิริมงคลของล้านนาไทยเรานะคะ
มาน้องมาหา ไว้ไว้เรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งระอา หัวใจชายว่างขอเชิญรอยช่างนำตีราคา มาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่เข้ามา ลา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 ให้มีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ให้มีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ให้มีลูกสาว
เขย
โอ้ ลูกเขยคนไหนเนาะ
บรรยากาศบายศรี
ทั้งบุพา ภากาแก้ว หอมระรื่น ชื่นฤทัยอัลลานา นายนา หอมมาลาขจร เอ้ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ คอยจะเชิญคอยจะเชิญขวัญเจ้า ให้เข้ามา
นี้ เสมอ ข้าสู่ควัน แก่เจ้า เฝ้าละเมอ มาเถิดเยอ ควันพเดียง มาเคียง ครอง น้องจ๋า ขวัญมายังคะ 3โอ้ ละเนอ น้องเอ๋ย ลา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  โอ้เจ้าน้องเอ๋ยที่นี้ขอชื่นเชยจะมีเลยแรงใจ จะรักเจ้า ลาลาที่จะรักวันเจ้าเอามาจะรักดังชีวิตใจคิดกรุณา ลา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  ให้มีโชคนะน้องยา พี่จะเอา ได้ยาวขาวบริสุทธิ์ ลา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 
ไม่ควร มีหนี้นะ สะอึกเลยครับ บอกว่าไม่ควรมีหนี้นะ โอ้โหทำไงได้หนี้ไปแล้ว นะครับ ก็ต้องหากันยาลมิตรที่ดีๆมาปรึกษากันแก้ไขปัญหาอย่างไรเพื่อให้หนี้เหล่านี้มันหมดไปซะ แล้วเราก็จะได้มีความสุข อย่างเหมือนเหตุการณ์เมื่อวานนี้แหละครับพี่น้องครับ หมู่แมนที่หนองบัวลำพู คุณแม่ก็บอกว่ามีสองหลักๆอ่ะหนึ่ง
ตื้นตันใจไปหมดนะคะ ขอเอาความรู้สึกจากใจจริงนะคะของน้อง น้องใหม่ป้ายแดงทั้ง 23 ท่านที่มาส่งถือว่าส่งตัวแทนมานะคะ เพราะว่าบางส่วนนั้นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็ภารกิจที่มาไม่ได้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่จัดงานวันนี้ได้อย่างสมเกียรตินะคะ ให้กับน้องได้ เจริญรอยตามพี่นะคะ ขอสัญญาว่าพวกเรา จะ เป็นผู้ติดตาม
ชม
และแอบยินดีในการบริหารงานของท่านมาโดยต่อเนื่องที่ทำให้บรมธาตุของเราเป็นที่รู้จักของสังกัดพื้นที่เราและต่างพื้นที่นะคะ ท่านพิทักษ์สนประเทศนะคะ ท่านผู้บริหาร ที่เราเสียดายไม่อยากให้เกษียณนะคะ แต่ลึกๆท่านก็ยังแอบช่วยอยู่นะคะ
ขออนุญาตถอดแมสนะครับ เรียนท่าน ประธานท่านผู้จัดการท่านประธานสหกรณ์ ท่านคุณครูที่เกษียณทั้งน้องใหม่แล้วก็ที่เกษียณมาแล้วนะครับ ผมไปอยู่ที่ไหนผมจะเด็กกว่าเขาหมด ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนอยู่ตั้งแต่บรรจุ จนมาถึงอยู่ลับแลก็อายุน้อยเขาหมดเป็นผู้บริหารที่อายุน้อย แล้วก็คิดว่า น่าจะอยู่นานที่สุดละนะผมว่าอยู่นานที่สุด23 ปีนะอยู่ที่อำเภอลับแล ได้มีโอกาส ได้ทำงานกับพี่ๆหลายๆคน นะก็ ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ผมจะเกษียณแล้วนะ ผมยังทำใจไม่ได้นะผมนั่งอยู่ที่บ้านนั่งจิบกาแฟ แล้วก็นั่งแบบโง่ๆอ่ะไปเรื่อยๆไปเปื่อยอะไรเงี้ยนะก็ยังทำใจไม่ได้ก็ต้องขอเวลาสัก 2-3 เดือนนะที่จะทำใจว่าเราเกษียณอายุราชการแล้ว ผม สวนนะเคยที่ทำสวนเพราะเรามีสวนอยู่แม่ทำให้ ก็ไม่ดูแล้วเราอายุมากแล้วเนาะทุกวันนี้ก็ได้กินผักของรองเชษฐ์ได้กินผักของครูสุกัญญานะ ผมอยากจะกินลังสาดทุเรียนผมก็ไปบ้านผอเทพนนท์ผมไปหาสุรพลก็ได้แต่ไม่
โอ้ก็เพราะสองท่านนี่แหละ คนหนึ่งเป็นแค่สอนอตำแหน่งเล็กๆ แต่มีความ มีมนุษยสัมพันธ์สุดยอดเลยผมไม่เคยรู้จักพี่หลอนมาก่อน แต่พี่หลอนก็ ไปหาพี่อีทกันนะครับผมก็ยังไม่รู้เลยว่าพี่เอีย ทำใจ อย่างเดียวครับ แล้วก็อยากทำอะไรก็ทำ นะครับถ้าผมเจอผมก็จะบอกว่าอยากทำอะไร ก็ทำ อีกไม่กี่วันผมก็จะหมด วาระในการทำงานถ้าจะเรียกว่า retire ก็ retire จะเรียกเกษียณอีกรอบมึงก็ได้ เพราะชีวิตผมก็พยายาม ที่จะทำอะไร ที่อยากทำ ก็จะทำให้ได้ทั้งหมดนะครับวันนี้ความงดงามของกิจกรรมวันนี้ต้องขอบคุณคนเริ่มต้น และต้องชื่นชมกับคนที่ยังรักษาเอาไว้ ท่านยัง รักษา วัฒนธรรมอันดีงามผมฟังท่านปิยาวงศ์ยอด พูดบอกจนผมมีกำลังใจที่อยากจะเดิน เข้ามาทำงานให้เขาด่าที่สหกรณ์เนี่ยนะครับ มันเป็นวันนี้ส่งดีมีคืนและแคชแบ็ก พิมพ์เรียบร้อยแล้วผมก็นำ
มา ครับ ก็เรียนว่าการเกษียณอายุก็คือผู้ใหญ่อะ เป็นผู้ใหญ่แล้ว ทำให้คนอื่นมาเยอะแล้ว ต่อไปนี้ทำเพื่อตัวเองบ้าง ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ให้มีอายุ ยืนยาวต่อไปอีก บำนาญ 50,000ก็ปีละ 600,000 10 ปีก็6 ล้าน นะ อย่าไปน้อยใจว่าเราไม่ได้มีโบนัสอะไรเยอะแยะกับเขา แต่ที่จริงอยู่ให้นานๆ ถ้า 20 ปีมันก็10 กว่าล้านแล้ว อย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าสู้
เกษียณมา18 ปีแล้ว นะคะ อยากจะบอกสักนิดนึงว่า หลังจากเกษียณแล้วทำไงให้มีความสุขนะคะก็อยากจะฝากน้องๆที่รักทุกคนวันนี้ว่า เกษียณไปแล้ว ให้ทำงานเพื่อสังคมบ้างนะคะอย่างพี่ติ๋มเนี่ยออกไปเมื่อปี 48 ไม่ได้หยุดเลยค่ะจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ว่าตอนนี้อีก2 ปีจะได้8นะคะ8เราจะขอหยุดค่ะ เมื่อปี 56 นะคะติ๋มไปรับโล่ ผู้สูงอายุดีเด่นระดับประเทศกับองคมนตรี เพราะเราทำงานสูงอายุของจังหวัดไปทุกจังหวัดเลยนะคะเราไปทุกอำเภอทุกอะไรก็ให้ความรู้เป็นวิทยากรเป็นพิธีกรประชาสัมพันธ์อะไรแล้วก็มีความสุขกับทำงานนะคะ เขาบอกว่ายาที่ดีที่สุดในโลกทำแล้วอายุยืนไปอีก10 ปี 10 ปีไปเรื่อยๆนะคะ ข้อที่1ยาต้านมะเร็งคือการเดิน ยาสวยคือการนอน นอนกลางคืนนะกลางวันว่างๆก็นอนแล้วจะสวย ยามหัศจรรย์คือการดื่มน้ำตื่นนอนต้องดื่มน้ำเลยนะคะก่อนนอนก็ดื่มน้ำดื่มน้ำมากๆยาบำรุงกระดูกรับแสงแดดตอนเช้าตอนเย็นใช่ไหมคะวิตามินดี ยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุดคือการหัวเราะ ใครหัวเราะมากๆนี่จะอายุยืนนะคะแล้วก็สวยด้วย ยาชูกำลังแช่เท้าในน้ำอุ่น ยากระเพาะคือการนวดท้องนวดหน้าท้องนะคะ ยาดูแลปอดคือหายใจลึกๆอันนี้เป็นของฝาก ต่อไป คาถาอายุยืน ใครนำไปปฏิบัติแล้วอายุจะยืนถึง100 ปี คนพูดนี่จะถึงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะคะมี15 ข้อนะคะเอาไปปฏิบัติได้นะคะ ดื่มน้ำเป็นยา กินปลาเป็นหลัก กินผักเกินครึ่ง ไข่ไก่ฟองหนึ่ง อย่าพึ่งกาแฟ อย่าแก่ของเค็ม อย่าเข้มของหวาน อย่าทานของทอด อย่ากอดแต่เหล้า อย่าเฝ้าสูดควัน สุริยันวันทา เริงร่าออกกำลังกาย ยืดเส้นสายเป็นนิจ สมาธิจิตประจำ สำคัญคือการปล่อยวาง ถ้าทำได้15ข้อนี้เป็นไงคะ อายุยืน100ปี <laughs> อันนี้เป็นของฝากสูงอายุนะคะ งานเกษียณที่จัดเนี่ยไม่เคยขาดเลยค่ะ มาทุกปีค่ะ แต่ก็ไม่รู้จะอยู่ถึงเท่าไหร่ที่บอก <laughs> ค่ะยินดีค่ะ ก็ขออวยพรให้น้องๆเกษียณทุกท่านนะคะ ขอให้ครูเกษียณทุกท่านจงประสบสุข ไร้ทุกข์ไร้โศก โรคภัยสูญ ขอให้มั่งมีทวีคูณ เพิ่มพูนสุขสันต์หลังเกษียณทุกท่านเทอญ
ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่จัดงานในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านครับ